อนุสติหก อานนท์ ฐานะที่ตั้งแห่งอนุสติมีเท่าไหร่ มีห้าอย่างพระเจ้าข้า ห้าอย่างอย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุในกรณีนี้ สงัดแล้วจากกาม สงัดแล้วจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน เข้าถึงทุติยฌาน เข้าถึงตติยฌาน แล้วแลอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นฐานะที่ตั้งแห่งอนุสติ ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุกระทำไว้ในใจซึ่ง อาโลกสัญญา อธิษฐานทิวาสัญญาว่า กลางวันฉันใด กลางคืนฉันนั้น กลางคืนฉันใด กลางวันฉันนั้น เธอมีจิตอันเปิดแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ไม่มีอะไรห่อหุ้ม ยังจิตที่มีแสงสว่าง ทั่วพร้อมให้เจริญอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นฐานะที่ตั้งแห่งอนุสติ ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อการได้เฉพาะ ซึ่งญาณทัศนะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุ ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้ จากพื้นเท้า ขึ้นไปสู่เบื้องบน จากปลายผมลงมาในเบื้องต่ำ อันมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆว่า ในกายนี้มีผมทั้งหลาย ขนทั้งหลาย เล็บทั้งหลาย ฟันทั้งหลาย หนัง เนื้อ เอ็น ทั้งหลาย กระดูกทั้งหลาย เยื่อในกระดูก ไต หัวใจ ตับ ผังผืด ม้าม ปอด ลำไส้ ลำไส้สุด อาหารในกระเพาะ อุจจาระ น้ำดี เสลด หนอง โลหิต เหงื่อ มัน น้ำตา น้ำเหลือง น้ำลาย น้ำเมือก น้ำลื่นหล่อข้อ น้ำมูตร ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นฐานะที่ตั้ง แห่งอนุสติ ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อการละซึ่งกามราคะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุพึงเห็นซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ที่ทิ้งศพ ตายแล้ววันหนึ่งบ้าง ตายแล้ว2 วันบ้าง ตายแล้ว3 วันบ้าง กำลังขึ้นพอง มีสีเขียว น่าเกลียด มีหนองไหล น่าเกลียด ฉันใด เธอนั้น พึงน้อมเข้าไปเปรียบกับกายนี้ฉันนั้น ว่าแม้กายนี้ก็มีธรรมดา เป็นอย่างนี้ มีภาวะ เป็นอย่างนี้ ไม่ล่วงพ้น ความเป็นอย่างนี้ไปได้ ดังนี้ หรือว่าภิกษุพึงเห็นซากศพ ที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ที่ทิ้งศพ อันฝูงกาบ้าง จิกกินอยู่ อันฝูงนกตะกลุ่มบ้าง จิกกินอยู่ อันฝูงแร้งบ้าง เจาะกินอยู่ อันฝูงสุนัขบ้าง กัดกินอยู่ อันฝูงสุนัขจิ้งจอกบ้าง กัดกินอยู่ อันหมูหนอนต่างชนิดบ้าง บ่อนกินอยู่ ฉันใด เธอนั้นก็พึงน้อมเข้าไปเปรียบกับกายนี้ ฉันนั้นว่า แม้กายนี้ ก็มีธรรมดา เป็นอย่างนี้ มีภาวะ เป็นอย่างนี้ ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ ดังนี้ หรือว่าภิกษุพึงเห็นซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า เป็นที่ทิ้งศพ เป็นร่างกระดูก มีเนื้อและเลือด ยังมีเอ็นเป็นเครื่องลึงรัด เป็นร่างกระดูก ปราศจากเนื้อ แต่ยังมีน้ำเลือดเปื้อนอยู่ ยังมีเอ็นเป็นเครื่องลึงรัด เป็นร่างกระดูก ปราศจากเนื้อและเลือด แต่ยังมีเอ็นรึงรัด เป็นท่อนกระดูกทั้งหลาย ไม่มีเอ็นรึงรัด กระจัดกระจายไปในทิศต่างๆ กระดูกมือไปทาง กระดูกเท้าไปทาง กระดูกแข้งไปทาง กระดูกขาไปทาง กระดูกสะเอวไปทาง กระดูกสันหลังไปทาง กะโหลกศีรษะไปทาง ฉันใด เธอนั้นก็พึงน้อมเข้าไปเปรียบกับกายนี้ ฉันนั้นว่า แม้กายนี้ก็มีธรรมดาเป็นอย่างนี้ มีภาวะเป็นอย่างนี้ ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ ดังนี้ หรือว่าภิกษุพึงเห็นซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า เป็นที่ทิ้งศพ เป็นชิ้นกระดูกทั้งหลาย มีสีขาว เปรียบด้วยสีสัง เป็นชิ้นกระดูกทั้งหลาย เป็นกองกองเรี่ยราย นานเกินกว่าปีหนึ่ง เป็นกระดูกทั้งหลาย เปื่อย เป็นผงละเอียด ฉันใด เธอนั้นก็พึงน้อมเข้าไปเปรียบกับกายนี้ ฉันนั้นว่า แม้กายนี้ก็มีธรรมดาเป็นอย่างนี้ มีภาวะเป็นอย่างนี้ ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นที่ตั้งแห่งอนุสติ ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อการถอนขึ้นซึ่งอัสมิมานะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะละสุขเสียได้ และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อน เข้าถึงจตุตฌาน ไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี้เป็นฐานะ ที่ตั้งแห่งอนุสติ ซึ่ง เมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป เพื่อการแทงตลอด ซึ่ง ธาตุเป็นอเนก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหล่านี้แล ฐานะ ที่ตั้งแห่งอนุสติ ห้าอย่าง ดีละดีละอานนท์ อานนท์ถ้าอย่างนั้น เธอจงทรงจำ ฐานะที่ตั้งแห่งอนุสติ ที่หกนี้ไว้ คือ ภิกษุในกรณีนี้ มีสติก้าวไป มีสติถอยกลับ มีสติยืนอยู่ มีสตินั่งอยู่ มีสติสำเร็จการนอนอยู่ มีสติอธิษฐานการงาน อานนท์นี้เป็นฐานะ ที่ตั้งแห่งอนุสติ ซึ่งเมื่อบุคคล เจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป เพื่อสติสัมปชัญญะ